คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้พบเจอกันต้องโทษฟ้าที่แกล้ง
คุณคะ
นะเออเท่านี้ก่อนนะ ว่าไง
โทรศัพท์คุณถ่ายรูปได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ได้
ขอยืมหน่อยได้ไหมคะ
อุ๊ย ไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปนะคะ
ไปก่อนนะคะ ไปลูกปะ ประตูเลย
คุณคะโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะไปลูกปะ
คุณคะ ยิ้มหน่อย
เฮ้ยจะเอาโทรศัพท์ผมไปไหนอะ
ใช่ไง
รปภครับผู้หญิงคนนั้นเขาเอาโทรศัพท์ผมไปอะ คนนี้แหละที่แย่งโทรศัพท์มือถือผมมา จับไปเลย อย่าหนีนะ เป็นไรบ้างครับขอโทษนะครับขอโทษครับ